จับตาเดือนพฤษภาซุปเปอร์บอนโนฮิริ ตะวันฉายคูยาเต้ เปอร์เซ็นต์ที่ทั้งสองคู่นั้นจะเจอกันมีโอกาสเป็นไปได้สูงสองคู่นี้นะฮะถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเนี่ยก็มาจากเอฟเฟกต์ศึก ONE ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่เพิ่งผ่านพ้นไปที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับผมหลังจากที่โนฮิริเนี่ยสามารถคว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์มาครองไว้ได้ด้วยการเอาชนะน็อกตะวันฉาย พี เค ในยกที่ สาม เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่พลิกโลกอย่างมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เกินความคาดหมายเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่แฟนมวยชาวไทยนั้นแทบจะไม่ให้ความสนใจเพราะมองว่าตะวันฉายนั้นมีโอกาสที่จะชนะโนฮิริสูง และก็มีแฟนมวยตะวันฉายและก็แฟนมวยทั่วไปนะครับมองว่าไฟต์นี้เนี่ยยังไงยังไงนะฮะโดยฟอร์มการชกหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนั้นเนี่ยมองว่าตะวันฉายน่าจะผ่านโนฮิริไปได้อย่างง่ายดายนะครับและในวันที่ทั้งคู่นั้นได้ถ่ายรูปกันเนี่ยได้เห็นรูปร่างของโนฮิริและก็ตะวันฉายตะวันฉายยังบอกเลยนะครับว่าโนฮิรินั้นตัวเล็กมากยิ่งทำให้แฟนมวยนั้นแสดงความมั่นใจว่าไฟต์นี้เนี่ยยังไงยังไงนะครับตะวันฉายน่าจะสามารถผ่านโนฮิริไปได้อย่างให้ได้และก็อาจจะถึงน็อกเสียด้วยซ้ำไปแม้กระทั่งผลโพลนะครับผลสำรวจของแฟนมวยญี่ปุ่นก่อนชกเนี่ยก็ยังมองให้ตะวันฉายนั้นมีเปอร์เซ็นต์สามารถเอาชนะโนฮิริได้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แฟนมวยชาวญี่ปุ่นนะครับมองว่าโนฮิรินั้นมีโอกาสชนะตะวันฉายเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่เมื่อการชกนะครับเป็นโนฮิริที่สามารถอาศัยจังหวะปล่อยหมัดเข้าลำตัวและก็ขึ้นบนนะครับเข้าไปคางตะวันฉายตะวันฉายไม่สามารถที่จะทนได้ลงไปให้กรรมการนับแปดนะครับถึงแม้ว่าน้องนะครับจะพยายามที่จะฝืนใจลุกขึ้นมาแต่ก็เจออาวุธของโนฮิริไปเป็นชุดจนสุดท้ายแล้วเนี่ยโอลิเวียคอร์สนะครับก็เข้ามายุติการชกให้ทางด้านโนฮิรินั้นสามารถเอาชนะน็อกเอาท์ตะวันฉายไปเพียงยกที่ สาม เท่านั้นนะครับและเป็นการพ่ายแพ้น็อกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งที่ สอง ของตะวันฉายก็ต้องบอกนะครับว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งนั้นตะวันฉายยังต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับในส่วนตัวของตะวันฉายนะครับก็ได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดและก็ไปเพิ่มเสริมแก้ไขในจุดที่ตัวเองนั้นยังขาดหายในสไตล์คิกบ็อกซิ่งไม่ว่าจะเป็นสเต็ปเท้าการเข้าออกนะครับหรือหมัดชุดหมัดคอมโบแม้กระทั่งวิธีการแทงเข่าเจอนักมวยสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะครับเราจะแทงเข่าแบบมวยไทยแล้วก็การ์ดตกไม่ได้เลยนะครับวิธีการแทงเข่าที่ถูกต้องเนี่ยก็มีซุปเปอร์บอนนะครับที่ได้ออกมาทำคลิปคือมันจะต้องโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็โยนเข่าเข้าไปเพราะถ้าเกิดว่าแทงเข่าแล้วก็หน้าเชิดการ์ดตกเนี่ยยังไงก็มีโอกาสที่จะเจอหมัดชุดของคู่ต่อสู้นะครับอย่างที่ตะวันฉายนั้นได้พลาดท่าให้กับทางด้านโนฮิริก็ต้องบอกนะครับว่าตะวันฉายยังต้องปรับปรุงในเรื่องของกติกาคิกบ็อกซิ่งอีกเยอะพอสมควรเลยและหลังจากเกมการชกผ่านไปนะครับทางด้านตะวันฉายเนี่ยก็ได้ออกมาเผยถึงสาเหตุในการพ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับโดยตะวันฉายได้กล่าวไว้ว่า มันทำให้ผมตื่นไวขึ้นและไม่อยากเสียใจนาน ทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ผมมากขึ้นเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยสงสารผมที่เพิ่งมาต่อยคิกบ็อกซิ่งผมเตรียมตัวมาดีนะฮะซ้อมหนักมากมันผิดที่ตัวผมเองนี่แหละ ที่ตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักแล้ว ผมรู้ว่าผมเนี่ยฟื้นตัวไม่ทัน พอผมกินอะไรไม่ค่อยได้วันชกเนี่ยรู้ตัวเองแล้ว ใจมันสู้แต่ว่ามันทำให้สมองผมคิดอะไรไม่ได้อาวุธที่ออกไปคือเบามากๆ ออกได้เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ออกเต็มที่ออกได้แค่นั้นคู่ชกก็เตรียมตัวมาดีมากๆ และขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนจริงๆ ที่คอยเป็นกำลังใจและก็สนับสนุน ผมจะพัฒนาต่อไป ผมรู้ว่าผมผิดพลาดตรงไหน ผมจะแก้ไขให้มันดีขึ้น อยากให้ทุกคนลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ เป้าหมายผมยังเหมือนเดิม ผมจะเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งให้ได้ขอบคุณทุกคนมากๆและนั่นคือข้อความและก็คำข่าวล่าสุดของตะวันฉายหลังจากพ่ายแพ้น็อกให้กับทางด้านโนฮิริก็ไม่มีอะไรก็ส่งกำลังใจให้ตะวันฉายกลับมาแข็งแกร่งและก็เรียนรู้ข้อผิดพลาด และก็ฝึกซ้อมตั้งใจและก็พัฒนาตัวเองขึ้นขึ้นไปอีก ส่วนตัวนักมวยนั้นไม่มีปัญหาเลยนักมวยเนี่ยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร แต่แฟนคลับเนี่ยฮะบางคนเนี่ยเพิ่งดูมวยหรือดูมวยแล้วเนี่ยอาจจะมีใจเอียงเอ็นจนเกินไปเพศรักแล้วไม่ลืมหูลืมตารักแล้วเนี่ยนักมวยที่ตัวเองชอบเนี่ยคนอื่นไม่เก่งคนอื่นไม่ดีไปเสียหมดและชอบไปเอียบคอมเมนต์หรือว่าไปเอียบนักมวยคนอื่นเนี่ยหลายๆคลิปนะครับที่ผมพยายามที่จะประกอบตะวันฉายนะครับมีโอกาสเจอกับลุคลิซซี่เจอกับคูยาเต้หรือเดนิเอลโรดิเกวสเข้ามาในรุ่นเฟเธอร์เวทของ ONE Championship แม้กระทั่งนะครับชาโดสิงห์มาวินเนี่ยที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับก็จะมีแฟนมวยประเภทนี้แหละฮะพวกเลเวลต่ำๆนะครับแล้วก็พวกที่ไม่ลืมหูลืมตาเอาง่ายๆนะฮะตรรกะป่วยๆนะครับชอบเอียบคนอื่นเนี่ยเข้ามาว่าโอ้ยยังห่างตะวันฉายเป็นสิบปี ตอนนี้ตะวันฉายคือยอดมวยไม่มีใครเทียบได้เพราะถ้าเกิดไปเจอกับตะวันฉายนะครับชาโดช้าอย่างนี้เนี่ยเสร็จตะวันฉายแน่นอนมวยยังไม่เจอกันเลยนะครับเราเพียงแค่ประกอบเพื่อเปรียบเทียบพูดตามความเป็นจริงมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปฟันธงว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ เพียงแค่ว่ามันมีโอกาสที่จะเจอกันถ้าเจอกันนั้น ก็ชกกันสนุกแน่นอนอะไรประมาณนี้ก็จะมีเข้ามาแล้วพวกคอมเมนต์ประมาณนี้มาเอียดนักมวยคนอื่นคิดว่าตะวันฉายเนี่ยดีกว่าคนอื่นทั้งหมดเลย ซึ่งพวกนี้นะฮะมันเป็นคอมเมนต์ขยะเลยผมพูดจริงๆนะฮะแทบจะไม่ได้ใช้ตรรกะอะไรเลยเนี่ยใช้เพียงแค่ความอยากคือความชอบตัวเองส่วนตัวเท่านั้นแล้วก็ไปตัดสินคนอื่นเนี่ยเวลาโพสต์ไปนะครับขอบอกไว้เลยว่ามันตลกฮะมันได้ได้มันไม่ได้แทบจะแสดงเหตุผลหรือว่าอะไรนะครับที่บ่งชี้เลยว่าเนี่ยใช้สมองคิดนะครับเป็นอะไรที่มันตลกมากๆเลยคอมเมนต์ประมาณนี้เนี่ยที่จะเตะขาดสอนท่อนเตะขาหักแขนหักเตะหัวหลุดอะไรประมาณนี้ฮะพอได้แล้วนะครับอย่าให้เห็นที่ช่องนี้อีกนะฮะคุณโดนล้อแน่นอนนะคะไอคอมเมนต์ประเภทนี้เนี่ยมันก็ดีอย่างนะครับการพ่ายแพ้ของตะวันฉายในครั้งนี้เนี่ยมันจะได้อุดปากแล้วก็ปิดปากพวกคอมเมนต์พวกแฟนมวยเลเวลนี้ให้อยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง อย่าเพ้อฝันอยู่ในจินตนาการเยอะฮะ ความเป็นจริงเป็นยังไงก็ได้รู้ไปแล้วนะครับ น้องยังต้องพัฒนาอีกพอสมควรเลย แล้วก็ในกติกามวยไทยณปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวแข็งๆเข้ามาเยอะเลยนะครับ โอกาสที่ตะวันฉายจะไปเจอแล้วก็จะชนะแบบง่ายๆเนี่ยมันบอกเลยนะครับไม่มีทางนะครับ แต่ละไฟต์ของตะวันฉายนั้นเป็นไฟต์ที่หนักหน่วงหมดเลยเพราะรุ่นนี้เนี่ยทั้งรูปร่างน้ำหนักของอาวุธเนี่ยโดนไปนะฮะมีโอกาสร่วง มีโอกาสนับ มีโอกาสน็อกได้ตลอดเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยนะครับและทุกคนในรุ่นนี้นะครับตั้งแต่นักมวยที่อยู่ใน ranking และนักมวยที่กำลังทำฟอร์มขึ้นมาดีๆเนี่ยทุกคนมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลก และก็ทุกคนก็มีโอกาสที่จะชิงแชมป์โลก ทุกคนในรุ่นนี้นะครับเมื่อเจอตะวันฉายนั้น โอกาสแพ้ชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ เราจะไปมั่นใจไม่ได้แล้วนะครับตัวอย่างมันก็มีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามองว่าตะวันฉายชนะเบเบอร์เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนไฟโนฮิรินะครับตรรกะแบบนี้เนี่ยเราตัดไปเลยความเชื่อมั่นแบบนี้เนี่ยมองว่านะครับทุกคนนั้นมีโอกาสแพ้ชนะพอๆกันในรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะฮะอย่าไปคิดว่าตะวันฉายเนี่ยเก่งที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างนั้นเนี่ยนักมวยถ้าเกิดว่าคิดแบบนี้นะถือว่าประมาทแล้วก็โอกาสที่จะโดนน็อกหรือพ่ายแพ้นั้นมีสูงในเชื่อแน่นอนนะครับว่าน้องกันตะวันฉายเขาไม่ได้คิดอย่างนี้อยู่แล้วมีแต่แฟนมวยนะฮะที่คิดในลักษณะประมาณนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลุคลิซี่คูยาเต้เนี่ยพวกนี้ส่วนสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับโดยเฉพาะเจ้าคูยาเต้นะฮะหมัดยาวมากและก็สูงมากๆแถมหมัดหนักด้วยต่อยหมัดได้ดีนะฮะสำหรับคูยาเต้และในไฟต์ล่าสุดเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าจุดอ่อนของตะวันฉายนั้นก็จะเป็นในเรื่องของหมัดทำเขาได้นะครับแต่เมื่อเจอหนักๆเจอแรงๆเข้าไปแล้วเนี่ยมักจะมีอาการและในหลายจังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเตะการแทงเข่าของตะวันฉายนั้นเนี่ยมักจะการ์ดตกนะครับจึงเป็นช่องให้คู่ต่อสู้นั้นโจมตีเนี่ยซึ่งเราเห็นบ่อยแล้วนะครับสำหรับการ์ดของตะวันฉายเนี่ยมักจะตกในไฟต์ที่เจอกับดาวิสคีเลียก็มีจังหวะหนึ่งนะครับที่เจอหมัดดาวิสคีเลียไปเต็มๆในช่วงปลายยก และเมื่อเจอหมัดนะครับมักมีอาการรวมทั้งในไฟต์ที่เจอกับโจในไฟต์ที่สองนะครับที่ Impact Arena ที่โจนั้นต่อยหมัดเข้าขมับเข้าเปลือกตาจนทางด้านตะวันฉายนั้นตาปิดเลยนะครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยทางตะวันฉายก็มีย่นย่นไประยะหนึ่งด้วยและจากการที่ตกบ่อยนะครับจนมาถูกมาซาฮากิโนฮิริลงโทษในไฟต์ล่าสุด ซึ่งน่าจะเป็นจุดข้อด้อยนะครับที่ตะวันฉายนั้นน่าจะเห็นและและเชื่อว่าถ้าเกิดว่าปรับปรุงตัวนี้ได้เนี่ยตะวันฉายจะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับและกระแสข่าวไฟต์ถัดไปของตะวันฉายนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เจ้าตัวนั้นจะมีโอกาสขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยหลังจากเจ้าตัวสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์มวยไทยด้วยการเอาชนะซุปเปอร์บอนไปได้เพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นซึ่งในไฟต์ถัดไปนั้นมีความเป็นไปได้สูงว่าทางด้านตะวันฉายนั้นจะเจอกับทางด้านปัมปราคูยาเต้นักมวยจากประเทศฝรั่งเศสที่ฟอร์มล่าสุดนั้นโชว์ฟอร์มได้สะดอกเหาะมากๆเลยนะครับเมื่อจากการน็อกโจนัทวุฒิไปเพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นอดีตคู่ปรับเข่าของตะวันฉายและด้วยฟอร์มการชกอันร้อนแรงของคูยาเต้นะครับจึงมีความเป็นไปได้สูงว่า ทั้งคู่นั้นอาจจะได้เจอกันนะครับและล่าสุดก็มีข่าวจากทางด้านฝรั่งเศสนะครับรวมถึงเจ้าตัวคูยาเต้ซึ่งคูยาเต้นั้นได้โพสต์ ไอ จี ส่วนตัวนะครับแล้วก็มีแหล่งข่าวจากฝรั่งเศสนั้นได้โพสต์ข่าวทำนองว่าไฟต์ต่อไปในเดือนพฤษภาคมนั้นคูยาเต้จะขึ้นชิงแชมป์โลกกับทางด้านตะวันฉายถ้าคู่นี้เจอกันก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสนุกแน่นอนโอกาสแพ้ชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ คูยาเต้ได้เปรียบช่วงชกซึ่งยาวกว่าตะวันฉายนะครับประมาณสิบเซนติเมตรแถมคูยาเต้นะครับยังเป็นนักมวยที่มีช่วงชกออกหมัดได้เร็วได้คมแถมหนักด้วยนะครับดูผอมๆอย่างนั้นนะฮะแต่แข็งแกร่งมากๆเลยเมื่อสองไฟต์หลังสุดเนี่ยชนะน็อกไม่ว่าจะน็อกลุกลิซซี่ในยกที่สามนะครับชนะโจในยกที่หนึ่งซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาวุธหมัดทั้งสิ้นนะครับหมัดคูยาเต้เนี่ยรับประกันได้เลยนะครับวีนัมมวยไทยโดยเมนี่ซาตูนั้นการันตีว่าหมัดเด็ดหมัดคมแน่นอนสำหรับคูยาเต้และในไฟนี้นะครับถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วนะก็ต้องมาดูตะวันฉายว่าสภาพจิตใจของเจ้าตัวนั้นจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่หรือจะมีการแหยงหมัดนะครับและก็ต้องดูนะครับว่าคางของตะวันฉายนั้นยังปกติหรือไม่หรือจะเป็นนักมวยที่คางปอกไปแล้วในไฟที่เจอกับคูยาเต้จะเป็นไฟสำคัญนะครับจะเป็นไฟในการเรียกศรัทธาและไฟนี้ถ้าเกิดว่าเจอกันเนี่ยเป็นไฟที่ยากเป็นงานหินอีกไฟหนึ่งของตะวันฉายนะครับโอกาสแพ้ชนะ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะล้วนแล้วได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างในมุมมองของแอดมินแล้วนั้นนะฮะโอกาสที่ทั้งคู่เจอกันในเดือนพฤษภานั้นมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้สูงมากๆเลยฮะยังไงก็รอติดตามข่าวการประกาศเป็นทางการจาก ONE Championship และมาต่อกันที่คู่ของซุปเปอร์บอนกับโนฮิรินะครับคู่นี้ก็มีกระแสข่าวเกิดขึ้นรวมทั้งแฟนมวยชาวไทยและก็แฟนมวยญี่ปุ่นแล้วเจ้าโนฮิริเองนะครับก็ได้มีการประกาศผ่านใหม่ว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะชกกับซุปเปอร์บอนและเจ้าตัวนั้นมีความมั่นใจว่าจะสามารถน็อกซุปเปอร์บอนได้อย่างแน่นอนซึ่งพอโนฮิริพูดอย่างนี้เดือดเลยนะฮะเป็นคู่ที่แฟนมวยอยากดูขึ้นมาทันทีและก็น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับซุปเปอร์บอนพ่ายแพ้น็อกให้กับตะวันฉายตะวันฉายมาพ่ายแพ้น็อกให้กับโนฮิริโนฮิริเจอซุปเปอร์บอนเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดหรือนะครับสามคนนี้เนี่ยจะเป็นหูกินหางกันเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ซึ่งสไตล์การชกของโนฮิรินะครับเป็นมวยหมัดเดินเข้าหาเตะขาในลักษณะประมาณนี้เนี่ยทรงจะคล้ายๆกับมารัตกิกกอเรียนแต่มารัตนะครับจะหนักกว่าเร็วกว่าแล้วก็ออกเป็นชุดมากกว่าเนี่ยดูแล้วนะครับอาจจะเข้าทางซุปเปอร์บอนแต่อย่างที่บอกไปนะครับมีตัวอย่างคู่ตะวันฉายโนฮิริแล้วนะเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะเป็นโนฮิรินะครับสามารถน็อกซุปเปอร์บอนหรือจะเป็นซุปเปอร์บอนเนี่ยเตะก้านคอโนฮิริ คู่นี้นะฮะแค่จินตนาการเนี่ยก็มันแล้วนะฮะไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยคู่มวยที่เราคาดเดากันนะฮะแค่คิดแค่จินตนาการสนุกเนี่ยยังไงนะครับบอสชาตรีจัดแน่นอน ONE Championship ไม่พลาดเพราะคนอยากดูคนอยากรู้และไฟต์นี้นะครับได้รับความสนใจจากแฟนมวยญี่ปุ่นแน่นอนน่าจะขาย pay-per-view เนี่ยได้อีกนะครับเพราะโนฮิริเนี่ยถือว่าเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งคิกบ็อกซิ่งมีต้นกำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นนะครับและซุปเปอร์บอนเองนั้นก็เป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยคนญี่ปุ่นนะครับอยากดูอยู่แล้วนะฮะอยากเห็นว่าทางโนฮิรินั้นจะสามารถโค่นซุปเปอร์บอนนักมวยที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ได้หรือไม่ เพราะถ้าเกิดว่าโนฮิริทำได้นะครับหนึ่งในสิบนักมวยที่ดีที่สุดของโลกปอนด์ต่อปอนด์ก็จะมีชื่อของโนฮิริเข้าไปอยู่ในทำเนียบอย่างสมภาคภูมินะครับแฟนมวยญี่ปุ่นให้ความสนใจคู่นี้แน่นอนนะครับบอสชาตรีอาจจะไปจัดญี่ปุ่นอีกรอบหนึ่งเอาคู่นี้เป็นคู่เอกในเชื่อว่านะครับความนิยมไม่ได้ต่างคู่ทาเครุกับรถถัง เพราะคนญี่ปุ่นนั้นอยากจะเห็นโนฮิริโค่นซุปเปอร์บอนเบอร์หนึ่งของโลกลงให้ได้ สมมุตินะครับว่าโนฮิริเนี่ยสามารถทำได้สามารถเอาชนะซุปเปอร์บอนได้บอกเลยนะครับตลาดญี่ปุ่นเนี่ย ONE Championship เข้าไปยึดครองได้เต็มระบบอย่างแน่นอน และมาซากิโนฮิริก็จะก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นอย่างไม่ต้องสงสัย ONE ยังจะสามารถที่จะจัดโนฮิริได้อีกหลายไฟต์ก็ต้องบอกเลยว่า ONE มีโอกาสในการที่จะโกยรายได้อย่างมหาศาลถ้าเกิดว่าโนฮิรินั้นสามารถโค่นซุปเปอร์บอนได้ และถ้าเกิดว่าโนฮิริทำได้อย่างตามที่เพ้อฝันนะครับ มีโอกาสเจอกับมารัตกิกอเรียนเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัว สไตล์การชกใกล้เคียงกันวัดกันไปเลยนะครับ ว่าใครอึดและก็หนักกว่ากัน และถ้าเกิดว่าโนฮิริผ่านมารัตได้อีกนะครับหรือว่ายังไม่ได้เจอมารัตเนี่ยเปิดศึกล้างตากับสิทธิชัยเนี่ยยังไงยังไงแฟนมวยก็อยากดูนะครับอยากดูว่ามาซากิโนฮิรินั้นจะสามารถถอนแค้นสิทธิชัยได้หรือไม่โอยมันน่าติดตามมาก ๆ เลยนะครับ ก็ต้องถือว่าคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากที่ตะวันฉายพ่ายแพ้น็อกให้โนฮิริและนักมวยญี่ปุ่นก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์เฉพาะกาลเนี่ยมันเดือดนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรคิดว่าตะวันฉายคูยาเต้ใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันซุปเปอร์บอนเจอกับโนฮิริใครมีโอกาสแพ้ชนะมากน้อยกว่ากันยังไงก็แสดงความคิดเห็นแสดงเหตุผลกันมานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างมีมารยาทให้เกียรติกันนะครับสร้างสังคมมวยคนดูมวยให้พัฒนานะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยมวยไทยองค์กรของคนไทยเราเนี่ยไประดับโลกแล้วนักมวยนะครับรวมทั้งแฟนมวยนั้นก็ต้องอัปเกรด up level ตัวเองให้เป็นระดับโลกด้วย ไม่มีนะฮะไม่เอาเลยนะฮะที่มาเตะหัวหลุดขาด สองต้นแขนงงแขนหักนะครับห่างกันเป็น สิบ ปีสู้กันไม่ได้อะไรแบบนี้เนี่ยพอนะฮะคอมเมนต์ประเภทนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะฮะจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทย และมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร โดย aek studio นะครับและเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนช่อง aek studio ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะครับหรือนะฮะสามารถที่จะกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจค่าขนมค่ากาแฟหรือค่าเครื่องมืออุปกรณ์ในการพัฒนาคลิปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากๆครับ